สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ยำดอกไม้นะคะ เราไม่ได้ใช้วัตถุดิบอะไรมากเลยนะคะ เพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ก็จะมีปูอัดนะคะ เป็นโปรตีนนะคะ ที่เหลือก็เป็นดอกไม้ทั้งหมดที่เราเก็บมา ส่วนเขียวๆนี่นะคะ ก็เป็นผักชีลาวค่ะ ที่จะมาโรยไว้ เพราะว่าเราทำน้ำยำอะค่ะเพื่อนๆ เราไม่ได้ทำน้ำยำแบบยำสลัดนะคะ แต่ว่าเราทำน้ำยำแบบยำยำแซ่บอะค่ะ ยำแบบว่า เอ่อ เวลาเราทานกับอะไรแซ่บๆอะนะคะ คล้ายๆส้มตำอะค่ะ ซึ่งมันก็ลักษณะเป็นลักษณะของยำดอกไม้นะคะ มีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ ทองอุไรนะคะ อันนี้ชบาเมเปิลมีทั้งใบด้วยนะคะ เฟื่องฟ้า พวงชมพู เข็มพิกุลนะคะ พุทธบุตรน้ำ พุทธบุญรักษานะคะ แล้วก็ เล็บมือนางนะคะ ก็คลุกเคล้าอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมีนาChannel จะทานให้ดูเลยนะคะว่าทานได้จริงๆแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ชิมก่อน อันดับแรกเราจะชิมดอกที่ยังไม่เคยชิมก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเราใส่น้ำยำแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีรสชาติกลมกล่อม เดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ พวงชมพูค่ะ อืม เขาจะมีความขมฝาดนิดๆนะคะเพื่อนๆ น่าจะขมจาก อืม เกสรเขาแน่ๆเลย แต่ไม่ได้ว่าขมมากนะคะ เพราะเราไม่ได้กินกับปูอัดเดี๋ยวเราลองกินกับปูอัดดูนะคะ อันนี้เป็น อ้อ พอฝาดแล้วก็ขมนิดๆแล้วยังมีความเปรี้ยวด้วยนะคะ พวงชมพูค่ะ เดี๋ยวกินทีละอันดีกว่าเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะ เข็มพิกุลนะคะ เพื่อนๆคะ อืม อร่อย เข็มพิกุลนะคะเพื่อนๆ จะมีความเปรี้ยวอมฝาดนิดๆนะคะ อร่อยมากเลย เคี้ยวมันมากเลยนะคะ โดยเฉพาะค่ะ นี่ค่ะ ผักชีลาวนะคะ เป็นอะไรที่แบบทานได้กับทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรามาโรยนะคะ กลิ่นหอมของผักชีเขาอะค่ะ มันก็จะเตะจมูกนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่ารสชาติอาหารนะคะ กลมกล่อม อืม ต่อไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือดอก ดอกกระดาษบ้านเรานะคะ หรือว่าดอกเฟื่องฟ้านั่นเองนะคะ อืม มีความมันนะคะเพื่อนๆ มันแล้วก็ อืม มีขมปลายๆนิดๆนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะเกสรเขาเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้เอาออกนะคะ ส่วนต้นดอกไม้อันนี้คือ สีขาวๆนี่นะคะ ก็คือพุทธบุญรักษานะคะ ต้นพุทธบุญรักษา เดี๋ยวเราลองชิมแบบ ดอกไม้ล้วนๆเลยนะคะ พุทธบุญรักษา อืม หอมกลิ่นดอกไม้มากเลยค่ะเพื่อนๆ พุทธบุญรักษาเนี่ยเป็นไม้หอมอ่อนๆนะคะ เป็นไม้โบราณด้วยนะคะ หายากนะคะเพื่อนๆ อันนี้เรากะจะเอามาเป็นจานแบ่งสงสัยไม่ได้แบ่งแล้วค่ะ สงสัยต้องทานหมดเลยนะคะ อือหือ ดอกพุทธบุญรักษาอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอ่อ เขาจะนิ่มๆนวลๆ กลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนใบเตยค่ะ ไม่ขมเลยนะคะ อร่อยค่ะ อ่า ต่อไป นี่นะคะ ดอกทองอุไรนะคะ นี่ค่ะ เราใส่กับปูอัดเล็กน้อยนะคะ ทองอุไรสองสายพันธุ์เลย แต่ทองอุไรเนี่ย เราแอบเอาเกสรเขาออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ หม่ำให้ดูนะคะ อืม พอเอาเกสรเขาออกแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ขมเลยนะคะ มีความนุ่มแล้วก็นัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้เลยค่ะ ทองอุไรนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าหลักเวลาเราทานจริงๆอะค่ะ เพื่อนๆเราคลุกเลยนะคะ พอเราโชว์แบบนี้ปุ๊บเราคลุกเลย แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ดอกชบาเมเปิลกับใบชบาเมเปิลเนาะ ซึ่งจะช่วยเรื่องความเปรี้ยวนะคะ อืมค่ะ คำนี้ก็จะมีทองอุไรชบาเมเปิล เฟื่องฟ้า อืม อืม หอมค่ะ พอทานรวมๆกันนะคะเพื่อนๆ กลิ่นเขาหอมมากเลยค่ะ พอเวลาเราคลุกเนี่ยค่ะ ดอกไม้นานาชนิดนะคะ เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนแรกอะค่ะ เราทานแบบไม่ได้คลุกใช่ไหม มันก็จะมีเราอยากจะรู้รสชาติบางดอกอะค่ะ ว่ามันทานได้จากลามีนา Channel ไปศึกษาแล้วนะคะ ดอกที่ทานคือดอกที่ทานได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ลองทานมาก่อนแล้ว วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า ดอกไม้พวกนี้ค่ะ มีพฤกษเคมี คำว่าพฤกษเคมีก็คือมีคุณค่าทางสมุนไพรนะคะ ต้องศึกษากันลึกๆ แต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสค่ะ คือว่า เราปลูกดอกไม้นอกจากหอมแล้ว เราอยากจะรู้ว่าทานได้จริงไหม มีประโยชน์จริงไหม อร่อยจริงไหม ทานแล้วเป็นอะไรไหม <laughs> นะคะ เพราะว่าถ้ามีอาการแพ้เนี่ยค่ะ จะมีลิ้นชาอะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ เรามาทานกันต่อให้จบนะ อืม อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันจังเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งคำนะคะ อร่อยมากค่ะ เป็นสูตรของสาวๆ ที่จะลดน้ำหนักได้เลยนะคะ เพราะว่ามีนา Channel อะค่ะ เคยน้ำหนักแบบ มากกว่านี้ประมาณสัก นี่ลดน้ำหนักมาได้ประมาณ แปดกิโลค่ะ แต่ค่อยๆลดนะคะเพื่อนๆ คือเราต้องเหมือนกับว่าบังคับจิตใจตัวเอง อันดับแรกอะค่ะ เราต้องคิดก่อนเลยว่าเราอยากจะผอมจริงๆไหมนะคะ ถ้าเราอยากจะผอมเราก็ต้องงดพวกของหวานนะคะ ทานข้าวให้น้อยลงนะคะ แต่ไม่ต้องไปแบบหยุดแบบเขาเรียกว่า ไม่ทานอะไรเลย อยากทานอะไรก็ทาน แต่ทานในปริมาณที่ลดลงร่างกายมันจะจะได้ไม่แบบเขาเรียกอะไรคะ มันไม่ มันไม่ต้านนะคะ คือ มีนา Channel เคยทำหมดทุกวิชาทุกอย่างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทานอาหารเสริมยี่ห้ออะไรต่างๆ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะโยโย่กลับมาค่ะ แต่อันนี้คือด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็คือดูเรื่องอาหารการกินของตัวเองค่ะ ว่าเราทานยังไงนะคะ ดูเรื่องสมุนไพรนะคะ ว่าผักไหนเป็นสมุนไพร เพื่อนๆเชื่อไหมคะ ถ้าเราอะค่ะเริ่มทานของน้อยๆอะค่ะ แล้วพอเราไปทานเยอะๆมันจะอิ่มมากเลยนะคะ แล้วอย่างมีนา Channel ค่ะ ผอมแล้วผอมเลย คือผอมมาได้ปีนึงแล้ว แล้วก็ไม่มีการโยโย่กลับไป คือไอ้ที่เห็นนี่ผอมแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่คือป้ามากค่ะ แบบอ้วนมากค่ะ ก็ประมาณ เกือบเกือบสิบโลค่ะ ที่ลดลงมาเนาะ แต่ น้องอีกท่านหนึ่งอะค่ะ เขากินคีโตค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น้องเขามี เขาเรียกว่ามีความ เป็นคนที่กินคีโตนะคะ ต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดสรรตัวเองให้ดีนะคะ เชื่อไหมคะ น้องน้ำหนักลดมา ยี่สิบ กิโล แล้วก็สวยมากเลยนะคะ น้องบานูนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวยมากเลย น้องบอกว่าเอา เอ่อ กำลังใจมาจาก พี่นะคะ เพราะว่าเห็นพี่ลดน้ำหนักได้ ก็อยากที่จะลดบ้างนะคะ พี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเราก็ต้อง เอาที่ใจเราก่อน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทานให้หมด เดี๋ยวก็จะ ใช้เวลานานเกินไปนะคะ เพื่อนๆ แต่ขอบอกค่ะว่าอร่อยจริง อร่อยจังนะคะ แล้วอย่างอย่างที่บอกค่ะพฤกษเคมีทั้งนั้นเลยนะคะ ปลูกไว้รอบๆบ้านค่ะ เด็ดต้นนี้มานิดนึง เด็ดดอกนี้มาหน่อยนึงนะคะ น้ำยำมีติดบ้านไว้ง่ายๆค่ะ เอ่อ น้ำยำสำเร็จรูปก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาเทราดพวก อ่า พวกปลาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ปูอัดก็ทำมาจากปลาเหมือนกันเนาะนะคะ วันนี้มีนาอา Channel แบบรู้สึกแบบว่าภูมิใจมากเลยค่ะ กับสิ่งที่เราได้ทำและเราได้รับประทานได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ จากตอนแรกค่ะไม่มีอะไรเลย ก็คือโล่งๆไปหมดเลยค่ะ เราดูรูปตั้งแต่ตอนแรกๆที่เราเริ่มทำสวนมาจนถึงวันนี้นะคะ ตอนนี้บ้านเราแบบว่าร่มครึ้มเป็นป่าอเมซอนแล้วนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะกับต้นไม้ เพื่อนๆคะ ถ้าใครสนใจไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่าจะมือเย็นมือร้อน เพราะว่ามีนา Channel อะค่ะ ตั้งแต่ปลูกเลี้ยงมาค่ะ แรกๆก็ตายค่ะ ตายแล้วก็ตายค่ะ ตายแล้วปลูกใหม่ แต่ว่าที่ต้นไม้ตายเราก็ได้เรียนรู้ ยิ่งเข้ามาทำช่อง YouTube นะคะ ยิ่งได้เจอเพื่อนๆ แม่ก้อยทำสวน ป้ากิ๊กทำสวน พี่ต้อมนะคะ แม่บีปลูกผัก อีกหลายๆท่านนะคะ เสดำนะคะ ไล่พิชชาภานะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้เรามีเพื่อนกลุ่มใหม่อีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นอาหารชีวภาพนะคะ ที่ปลอดสารพิษอย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูนะคะ ปลูกในกระถางก็มีผลผลิตให้เพื่อนๆได้ วันนี้มีนา Channel นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ กับสลัดดอกไม้นะคะ อร่อยจริงนะคะ ชิมไหมชิมไหมนี่ นี่นะคะ อร่อยจริงๆนะ บ๊ายบายค่ะ